การปรับโครงสร้างจมูกนี่ทำให้ผนังกั้นจมูกล้มจริงหรือเปล่า แล้วทำให้หายใจมีปัญหาจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้วันนี้เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ จริงๆการปรับโครงสร้างจมูกเนี่ยมันก็คือการทำจมูกแบบ open นั่นแหละ จริงๆการทำจมูกแบบ open เนี่ยมันมีข้อดีนะฮะ คือเราสามารถที่จะทำให้ปลายจมูกเราเนี่ยโด่งขึ้นได้โดยไม่ได้ใช้ซิลิโคนมาดันนะ แต่ทีนี้ปัญหาคือการปรับโครงสร้างจมูกหรือการยืดผนังกั้นจมูกเนี่ยถ้าทำผิดวิธีเนี่ยมีโอกาสมีปัญหาสูงและแก้ยากมากนะครับ เพราะฉะนั้น หมอจะมาสรุปสาเหตุของการที่ปรับโครงสร้างจมูกแล้วทำให้ ผนังกั้นจมูกล้ม ปลายจมูกล้มเอียงได้นะครับ ข้อแรกเลยนะคือปกติคนเราเนี่ยจะมีผนังกั้นจมูกอยู่ตรงกลางตรงนี้นะฮะตรงนี้นะ แล้วทีนี้ การปรับโครงสร้างจมูกหรือปรับโครงสร้างเนี่ยมันต้องมีการยืดผนังกั้นจมูก เพราะฉะนั้นหมอจะมาขยายความคำว่ายืดผนังกั้นจมูกนิดนึงนะฮะ การยืดผนังกั้นจมูกคือการแบ่งเอาผนังกั้นจมูกข้างในตรงนี้ที่เป็นกระดูกอ่อนก็คือผนังกั้นกลางตรงนี้นะครับ แบ่งออกมาแล้วเอามาต่อตรงปลายจมูกเนี่ยเพื่อทำให้ปลายจมูกมันเชิดมันพุ่ง โดยที่เราไม่ต้องอาศัยซิลิโคนมาดันนะครับ ทีนี้ปัญหามันจะเกิดเมื่อไหร่ การเอาผนังกั้นจมูกจากข้างในมาใช้ต่อข้างหน้าเนี่ยมันจะมี limit ของมันอยู่ เราต้องมีการ เอาผนังกั้นจมูกมาใช้แค่ปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้น โดยมีการเหลือผนังกั้นจมูกข้างในให้เขาเนี่ยสามารถตั้งโครงสร้างได้ด้วยตัวของเขาเองอยู่บ้างนะครับ เพราะงั้นในบางคลินิกที่ต้องการที่ทำให้จมูกพุ่งมากๆเนี่ยก็มีการไปตัดเอาผนังกั้นจมูกข้างในเนี่ยออกมาจนหมดเลยหรือเกือบหมด จนทำให้เวลาผ่านไปเมื่อมีการรัดแกนของผิวหนังจมูกลงไปนะฮะทำให้ผนังกั้นจมูกด้านในที่เป็นโครงสร้างของคนไข้เนี่ยฮะมีการล้มมีการยุบลงไป บางทีก็ล้มไปด้านซ้ายด้านขวาทำให้มีการหายใจไม่สะดวกแบบที่เป็นข่าวนั่นเองครับ ข้อที่2นะฮะ คือมีการทำให้จมูกโด่งมากจนเกินไป บางทีเราไปฝืนธรรมชาติมากจนเกินไปบริเวณปลายจมูกมีผิวหนัง ครอบคลุมอยู่ใช่ไหมฮะแต่เราเอาผนังกั้นจมูกเนี่ยไปค้ำเหมือนเราเอากระดูกอ่อนไปค้ำตรงผิวหนังตรงปลายจมูกนะฮะเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยทำให้ผิวหนังเนี่ยมีการต้านจมูกต้านกระดูกอ่อนลงมาจนมีการยุบตัวลงมา ซึ่งก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากการเอาผนังกั้นจมูกมากจนเกินไปนั่นเองครับ ข้อที่3นะฮะการผ่าตัดไม่ค่อย sterile หมายถึงว่าบางทีการผ่าตัดเนี่ย ไม่ได้มีการทำเทคนิคที่ผิดพลาดแต่อย่างใดแต่มีการติดเชื้อข้างในนะฮะทำให้บริเวณผนังกั้นจมูกตรงกลางหรือปลายจมูกตรงนี้มีการบวมออกข้าง เราจะเห็นว่าเคสที่มีปัญหาเนี่ยมีการบวมของจมูกออกซ้ายออกขวา มีหนองออกมาได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่ผนังกั้นจมูกของเรามีการบวมนะฮะจะมีการหายใจไม่สะดวกนะครับ